พลาสติกครอบสวิตช์มีตัวเลข สิบ ลูกเล่นเหตุการณ์ขายทีวีไซในอนาคต หนึ่ง Holographic Demo Room นี่คือห้องนั่งเล่นของคุณในเวอร์ชั่น สี่ ดี พร้อมทีวีที่ปรับขนาดอัตโนมัติตามผนังบ้านคุณ สอง เอ ไอ Matching Quiz คุณชอบหนังแนวไซไฟใช่ไหม ลองรุ่นที่มีระบบแสงดาวจริงดูสิ สาม Time Lapse Simulation ดูเลยครับว่าภาพของรุ่น คิว เอ็กซ์ เก้าพัน จะยังคมชัดแม้ผ่านไป หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก วัน สี่ Multi Voice Viewing Test ทีวีนี้รับสัญญาณทั้ง SolarNet และ Multinet พร้อมแปลภาษาให้ทันที ห้า Emotion Adaptive Display ระบบกำลังเปลี่ยนโหมดเป็นโทนผ่อนคลายโดยอัตโนมัติครับ หก Instant เอ อาร์ Wall Mounting ถ้าติดตรงนี้คุณจะไม่โดนแสงแดดส่องโดยตรงตอนบ่าย เจ็ด Nano Test Mode ทดสอบในห้องนอนได้เลยครับ คืนนี้คุณจะได้ดูหนังเหมือนมีจอ หนึ่งร้อย นิ้วจริงๆ แปด Eco Mat Trade In เครื่องรุ่นปี สองพันห้าสิบ ลดราคาเครื่องใหม่ให้คุณทันที
เก้า
สี่พันห้าร้อย บาท เก้า Galactic Stream Simulation ซีรีส์ยอดนิยมจากดาวเซเทอร์เก้าที่กำลังดังในจักรวาล สิบ Emotion Based Payment Offer คลื่นสมองคุณแสดงตื่นเต้นระดับ เก้าจุดหก มีข้อเสนอพิเศษเพียงวันนี้ นี้ยังมีพลังงานแปรรูปได้แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ตรวจจับความเครียดจากวันทำงาน